อุ๊ยทำไมคีย์บอร์ดไม่เชื่อมให้ล่ะ กดใช้มือก็ได้ อุ๊ย อ้าวยังไม่ทันเล่นเลย ตายเสียละ
โอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กับแมป Lucky One Block นะครับผมจะเป็นไงไปดูกันเลย
เป็น portal อ๋อ คือ คือ ชิบหาย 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 ชิบหายแล้วกูเดินเก็บมั่วเลย คือเราต้องต่อบล็อกไปถึง นู่นวิแล้วได้กระต่าย สวัสดีกระต่าย ได้ดาบทอง เออเออ มาสิ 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 อุ้ย อุ้ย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 อย่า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  อย่าอะไรของมึงล่ะ มาดิ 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 ซาดตายเลย ไปไกลๆแล้วบินออกไปจากตรงนู้นอะ ไปเถอะเราอย่ามายุ่งกันอีกเลย อุ้ย ตายลงไป อย่าอย่าโอ๊ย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 ซาดซาด นี่กูเป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมานะกล้าดีไงมาผลักกูตก lucky block อาวุธเหรอ เฮ้ยได้ได้อะไรไม่รู้ แป๊บนึงนะ โอ้ my god ได้หอกโพไซดอน เจอกูแน่เจอกูแน่ไอ้พวกที่ ทำร้ายกูไม่เล่น Minecraft นานมากหลายพันปี สีเขียวอุ๊ย มันรัวมันเบิ้ลมันเบิ้ลอ่ะกูเบิ้ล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 เบิ้ลปะ แล้วกูควรเกิดไหมล่ะมึงลงไปให้หมดเลยอุ้ย ตกอีกละ อืออืออือรัวเบิ้ลเบิ้ลลงไปลงไปโอ้โหต่อตัวกันทำไมไกลไกลไกล ไกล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  ห้าม บนเกาะนี้ฉันอยู่ได้คนเดียว วางบล็อกวางบล็อกกันกันเดี๋ยว กลับมาแล้ว วิอะไรอ่ะแค่กูกระโดดยังไม่ติดเลยทุกคน ดูก็รู้ว่าเราเล่นกระจอกแค่ไหน อึบ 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 อู้มีกล่องจริงด้วยอุ้ย อันนี้มันเป็นดาบ Lucky Sword ว้าว ดาบสุ่ม เตียจะสุ่ม อะไรอะ กระจกอะ อึ อะไรอะ อุ้ย กระต่ายชื่อจี๊บกระต่ายแสลุงนี่ Lucky Villager อย่าบังอีกระต่ายเฮ้ยกระต่าย แกะกระต่ายเฮ้ย เฮียเฮียซอมบี้ยักษ์ คนเดียว โอ้ อุ้ยอุ้ยสัตว์อะไรของมึงอะฮะเดี๋ยวเอออุ้ยขุดขุดขุดก้อนขุดก้อน มีที่ขุดเปล่าวะเฮ้ยมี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 เร็วสิเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนว่าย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  เออเออเออ น่ะค้างเลย อืมอืมห้ามมาเกิดที่บ้านกู ก็ขอบคุณที่ขยายพื้นที่ให้มากเลยอุ้ยมีเพชรด้วย มีเพชรด้วยมีเพชรด้วยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไฟลวกไฟลวกอ๋อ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 สัตว์กูจะตายกูจะตายกูจะตายแล้วอุ้ย อีเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจังเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจ ไป มาทุกคนผมจะเสี่ยงโชคผมจะเสี่ยงโชคด้วยสิ่งที่เรียก ยาพิษ เที่ยว ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย แต่เกิดขึ้นมาจากเชี่ยน้ำปลาไรรากช่วยด้วย กูลาดโอ้ สาดใส่แม่งเลย กูสาดใส่เลยนี่ไม่ตูดกูได้ สาดสาดสาดมาสิเชี่ยเชี่ยต้องโกงหวังเว้ย มานี่มานี่มานี่คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโกช็อตไปเถอะไปลงล่างไปเถอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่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 ยไม่เห็นใช้ได้เลย เฮ้ยใช้ไม่ได้จริงอ่ะ หลอกลวงประชาชน อู้ ชิบหาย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 อ่ะอ่ะอ่ะ อย่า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 ทำกูอย่าทำกู พวกวุ้นมะพร้าวฉันกล้าฉันกล้าจะฆ่า สายค่ะ อย่าทำกูอย่าทำกูเพื่อนเพื่อนโอ้ใจเย็น รูมัมรูมัมโอ้ยพวกวุ้นมะพร้าวฉันกล้าฉันกล้าตัวก็แค่นั้น พวกสลามหน้าโง่ ให้ตายสิ เกิดแต่กับกรูจริงๆ อ่ะ ยัง ระดับพี่ไม่ตายง่ายหรอกน้องถึงว่าตอนต้นเกมพี่จะตายไปเยอะแล้ว ก็ต้องขึ้นทางไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรมาตีกู ฉันกล้านะอีเตรียนี่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่อีกคนแค่ เออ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 ไงมาตีกูทำไมอุ้ยเอ้าเปิดเปิด inventory เอ้าโอ้ยกดเฮียอะไรมั่วหมดตายตายเถอะแล้วเกิดใหม่ซะ อืม ไม่เล่นละ